สวัสดีค่ะเฟนเดอร์จากทาง ZoomCamera นะคะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า PGY OneMo สอง นะคะ ยี่สิบห้า ลิตรนะคะ จะเป็นกระเป๋าที่เฟนเดอร์นำมาในทริป South Africa ด้วยค่ะ กระเป๋านะคะเป็น Splash Proof Material นะคะ ก็คือกระเป๋าเนี่ยไม่ว่าจะโดนฝนโดนลมอะไรเงี้ยมันแข็งแรงและทนทานมาก สามารถปกป้องอุปกรณ์กล้องหรือของต่างๆ ข้างในได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วเขาก็มาใน สอง สีนะคะ ก็คือสีดำแล้วก็สีที่มันเป็นลายพรางค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าจับ texture ของมันนะคะ รู้เลยว่ากันน้ำกันแดดกันลมกันฝนนะคะ แล้วก็ซิปของเขานะคะ จะเป็น วาย เค เค ซิปก็คือขึ้นชื่อว่าเป็นซิปที่แข็งแรงนะคะ ดูจากนี่ก็คือดูรู้เลยว่าแข็งแรงมากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดีไซน์นะคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเขาเนี่ยสามารถขยายออกนะคะ เป็น shape นะคะ ที่เป็นตัว V ก็ได้ อันนี้คือ V shape นะคะ ที่สามารถขยายออกได้เนาะ ถ้าตัว V จะบวกเพิ่มอีก ห้า ลิตรนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว H นะคะ ตัว H ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่แบบว่าเต็มๆเลยอย่างเงี้ย ตัว H เนี่ยค่ะ บวกเพิ่มอีกก็คือ แปด ลิตรนะคะ ขอบอกก่อนว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กระเป๋ากล้อง เราสามารถใส่ทั้งแล็ปท็อป ใส่เสื้อผ้า หรือว่าจะเป็นกระเป๋า backpack ได้เลยนะคะ เพราะข้างในเนี่ยก็จะมีช่อง partition อยู่นะคะ ทุกคนสามารถจัดระเบียบหรือว่าจัดช่อง partition ต่างๆ ให้ได้แบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ข้างในนี่จะบอกว่าช่องเยอะมาก แล้วก็เย็บดีมากนะคะ มันจะมีช่องตรงนี้ก็คือจะมีใส่ของได้สองอัน แล้วก็ใส่ข้างในก็คือใส่ gimbal นะคะ ด้านข้างค่ะ เขาก็จะมีซิปเนาะ อันนี้ก็จะมีช่องให้เก็บของอีกค่ะ ช่องเก็บของ อ่ะ อันนี้ก็จะมีช่องเก็บของต่างๆ ด้านข้างนะคะ อันนี้จะมีช่องด้านหนึ่งแล้วก็สามารถใส่ด้านนี้คืออาจจะใส่ขวดน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ขาตั้งกล้อง เพราะว่าใส่เสร็จเราก็สามารถล็อกขาตั้งกล้องคุณไว้แบบนี้ได้ อ่า แล้วก็ด้านข้างนะคะ กระเป๋าใบนี้จะมี Quick Access มีอยู่ สอง ฝั่งก็คือด้านข้างตรงนี้ข้างบนกับข้างล่างนะคะ แต่ถ้าตัว สามสิบห้า ลิตรนะคะ จะมี Quick Access คือด้านบนกับด้านข้างค่ะ แต่นี้จะเป็นด้านข้าง สอง อันเนาะ ที่สำคัญของการ Quick Access คือเราไม่จำเป็นต้องเปิดกระเป๋าเพื่อจะเอากล้องออกมา Fender อ่ะก็คือใส่ของไว้ในกระเป๋าช่องนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หยิบออกมาได้อย่างง่ายดายเลย Quick Access อีกด้านหนึ่งก็คือจะมีอันนี้นะคะ อันนี้คือนอกจากจะหยิบของจากกระเป๋านี้ได้แล้ว เธอมันยังดีอย่างนึงคือมันมี Battery Indication System ที่สามารถใส่แบตเตอรี่ของเราเนี่ย Fender ใส่อยู่ในนี้ก็คือ สาม ก้อน และสามารถบอกได้ว่าแบตเตอรี่ตอนนี้อันไหนหมดอันไหนใช้ได้อย่างเงี้ย อันก้อนแรกเนี่ยถ้าหมดก้อนแรกหมดใช่ไหมก้อนที่สองใช้ได้ คือจะบอกว่าข้อดีอย่างเงี้ย เวลาเราทำงานมากๆเราจะเบลอใช่ไหม พอเราเบลอทุกคนเราก็จะไม่รู้หรอกแบตก้อนไหนใช้แล้วหรือไม่ใช้แล้วจำได้จำไม่ได้หรือบางทีทำงานอ่ะเรามีผู้ช่วยบางทีผู้ช่วยจะได้รู้ว่าอ๋อแบตก้อนนี้หมดนะ เราก็แค่เปลี่ยนสวิตช์ให้มันเป็นสีแดง อะไรที่ไม่หมดเราก็เปลี่ยนสวิตช์เป็นสีเขียว แค่นั้นเองทุกคนเราก็หยิบใช้งานอย่างง่ายได้ อันนี้จะบอกว่าเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าแบรนด์เขาใส่ใจ มากๆ แล้วเราก็มาพูดกันถึงด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยในตัวกระเป๋าของ OneMo สอง เนี่ยเขาออกแบบมาให้เข้ากับสรีระทุกคนเลยเวลาสะพายไปนานๆไม่ปวดหลังเลยจะบอกว่า เฟนเดอร์พกกระเป๋าใบเนี้ยไม่รู้กี่โลคือมันหนักมากทุกคนแต่ว่าสะพายมาคนเดียวทริปนี้คือบินมาคนเดียวสิบเจ็ดชั่วโมงไม่เมื่อยเลยเว้ยเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นนะคะเขามีที่ support หลังหนามากตรงเนี้ยคือหนาประมาณหนึ่ง หนึ่งข้อนิ้วเลยตรงนี้ก็คือ support หลังล่างเราอ่ะมันทำให้ shape กระเป๋าติดกับตัวหลังเรามากขึ้นแล้วเราสามารถ adapt กระเป๋าให้มันติดตัวเรามากขึ้นคือตรงนี้แล้วก็มีสายคล้องหรือว่าสายคล้องเอวนะวัสดุเขาจะบอกว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้ระบายอากาศง่ายนะเวลาเราไปถือนานๆบางทีเราก็ไม่ต้องการให้กลิ่นเหงื่อเราอ่ะติดปะวะเอออันนี้กระเป๋ามันก็เลยทำให้ระบายอากาศง่ายเออแล้วก็กระเป๋าใบนี้นะคะมีที่จับอยู่สามมุมมุมนี้นะคะมุมที่หนึ่งแล้วก็มุมนี้มุมที่สองนะคะแล้วก็ด้านข้างอีกเป็นมุมที่สามนะคะแล้วก็มุมนี้ค่ะมุมนี้นะคะมีข้อดีก็คือเวลาเราลากกระเป๋าเดินทางเราสามารถใส่ไว้ข้างบนเราลากไปพร้อมกับกระเป๋าเดินทางได้ค่ะแล้วถ้าอยากจะเห็นนะคะตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือที่ใส่โทรศัพท์ทุกคนแบรนด์เขาเวลาเราสะพายแล้วเราก็ไม่รู้จะเก็บเอาไว้ไหนเนาะเราก็ใส่โทรศัพท์ไว้ได้เลยเห็นปะ เนี่ยมันดีมากทุกคนเห็นปะใส่โทรศัพท์เครื่องนึงได้พอดีนี่คือใส่ iPhone ใส่ได้นะคะเครื่องใหญ่ๆก็น่าจะใส่ได้อยู่เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นของตรงนี้เห็นไหมแล้วอันนี้ก็คือจะมีพวกแบบว่าไอตัวล็อกกล้องอ่ะกับที่กระเป๋าเป้ก็คือสามารถใส่ได้เหมือนกันในกระเป๋านะคะเราจะรู้สึกว่ามันเปิดได้ง่ายมากเพราะว่ามันเปิดแบบว่าเนี่ยฟิปได้แบบเต็มๆเลยทุกคนมันก็ทำให้เราจัดกระเป๋าหรืออะไรได้ง่ายๆเนาะแล้วก็สิ่งที่อยากบอกก็คือตรงนี้นะคะเขาสามารถเก็บ iPad ตรงนี้ได้หรือว่าเก็บ MacBook ได้นะคะ MacBook ตรงนี้ที่ Fender ใส่อยู่นะคะในการใช้งานก็คือสิบหกนิ้วเลยเนี่ยเราก็สามารถใส่ MacBook สิบหก นิ้วนะคะไว้ช่องบนได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเขาก็เย็บมาอย่างดีอ่ะช่องเนี้ยขอจับให้ดูนะว่ามันหนาขนาดไหนเนี่ย มันหนาขนาดนี้ทุกคนจากข้างหลังนี่ไม่ได้ขยับนิ้วเลยนะเนี่ย หนาประมาณนี้ก็เลยรู้สึกว่าปกติเป็นคนห่วงคอมพิวเตอร์มากเราใส่เคสอ่ะมันก็เลยแบบจะกังวลนิดนึงว่าแบบเออมันจะหักมันจะงอไหมแต่อันเนี้ยใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจค่ะ พอเปิดกระเป๋าแล้วอยากจะบอกก่อนว่าอะไรที่นำมาในทริปนี้บ้าง สิ่งที่นำมาในทริปนี้ก็คือมี Sony เอ เจ็ด Mark สี่ แล้วก็ สิบหก สามสิบห้า เป็นเลนส์วายเพื่อจะมาถ่ายวิวทิวทัศน์กว้างๆของที่นี่นะคะ แล้วก็มี ร้อย สี่ร้อย เพราะว่าในทริปนี้ Fender มีไปส่องสัตว์ เราต้องใช้เลนส์เลนส์ไกลๆนะ แล้วก็มีไมค์นะคะ Saramonic นะคะ Pink Rabbit นะคะ แล้วก็มีไม่อยากจะบอกว่าของใครนะ สามหกศูนย์ ไม่รู้ว่าของใครนะคะ สติกเกอร์เขาเด่นมากจากทาง ZoomCamera นะคะ แล้วก็โดรนนะคะ โดรนตัว mini Mavic Mini นะคะ แล้วก็มี GoPro มีเคสกันน้ำ GoPro ต้องมีของแบบเยอะประมาณนี้นะคะ ก็มีขาตั้งกล้อง ซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ในขาตั้งกล้องก็ไม่ได้โชว์ให้ดูนะ เพราะปกติขาตั้งกล้องอะห้อยไว้ข้างๆนี้ คือของที่เอามาทั้งหมดจะบอกว่าเยอะเยอะนะ เออ แต่ว่า พี จี วาย เนี่ยเขาก็ใส่ได้ทุกคน ฉันเราแบบทึ่งมากๆ และที่ ที่ Fender ชอบในกระเป๋าใบนี้เลยนะ เป็น backpack แต่เขาอ่ะมี one shoulder bag ให้ด้วย เออ ก็คือใบนี้ทุกคน จะบอกว่าน้องใบเนี้ยดียังไง มันก็คือกระเป๋าใบเล็กที่สมมติวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้อยากเออเดินทางในทริปของทริปนี้ด้วยกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็สามารถพกกระเป๋าใบเล็กอย่างเช่นใบนี้อาจจะใส่กล้องเลนเลนนึงแล้วก็ติด GoPro ไปเพื่อจะทำการถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ด้วยใบนี้อย่างเดียวก็ได้ จะบอกว่ามัน practical มากเพราะว่าอย่างเนี้ยเราวันนึงที่แบบเราไปถ่ายพระอาทิตย์ตกเราแค่หยิบขาตั้งกล้องไป แล้วก็กล้องพร้อมเลนส์วายไป แล้วก็เลยใส่แค่ใบเล็กใบนี้นะคะ วัสดุอะเหมือนของตัวใบใหญ่เลยนะคะ กันน้ำกันลมกันฝนนะ แล้วเขาก็มีซิปด้านบนนะคะ ไว้ใส่ของได้ด้วย นอกจากนั้นนะคะ จะบอกว่าใบนี้ต่อให้เขาเล็กนะ ทุกคนอย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นนะคะ ฉันจะขยายให้ดูว่ามันไม่เล็กนี่น้องเขาสามารถขยายจากใบแบบนี้นะคะ เป็นใบแบบนี้ได้ เออ แล้วก็จะมีช่องด้านในค่ะ ช่องด้านในอีกสองช่องในการใส่ของอ่าแล้วก็ใส่ไป แล้วก็ข้างในนี้นะคะ partition ที่แบ่งอ่ะช่องของเขาก็คือจะมีแบ่งแล้วก็สามารถขยับปรับเปลี่ยนได้ที่ตามต้องการเลยอ่ะ จริงๆแล้วมันค่อนข้าง functional ที่ใช้งานได้อย่างดีเลยค่ะ ในกระเป๋าเนี่ยค่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าไอ้เขียวๆเนี่ยก็คือ partition แบ่ง เขามีมาให้เยอะมากๆ เยอะจนจำไม่ได้แล้วว่ากี่ชิ้นนะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่ตามต้องการเลยอย่างเงี้ย อย่างตรงกลางหรืออะไรเราก็เอาออกได้นะคะ แล้วก็เฟนเดอร์ชอบตัวนี้อีกอย่างที่เขาใส่ใจคือยางที่รัดไว้ตรงกลาง อย่างเช่นเราใส่เลนส์แล้วเราไม่ต้องการให้เลนส์มันขยับ เราก็รัดกันไว้ให้เลนส์หล่นได้ เออ นี่คือข้อดี และที่สำคัญเลยที่ชอบมากๆ เธอ ฉันต้องเอาตัวนี้ออกให้ดูก่อน ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีที่แอบ AirTag เว้ย แอบไว้ตรงนี้ได้ ก็คือ AirTag เนี่ยเราต้องการป้องกันการโจรกรรมเนาะเขามีที่แอบสำหรับ AirTag ไว้ให้ก็คือตรงนี้ แล้วเราก็ใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมเห็นไหมเออ นี่นะคะ ช่อง partition ที่ที่ Fender แบ่งมาในทริปนี้ก็นี้ก็จะมีเลนส์ร้อยสี่ร้อย ตอนนี้เอา Saramonic ไว้ตรงตรง Quick Access เนาะจริงๆอ่ะคือเอากล้องไว้ตรงนี้ เวลาแบบสะพายปุ๊บก็หยิบกล้องออกมาแบบก็คือแบบรูดซิปแล้วก็เอาออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดกระเป๋าหรือวางกระเป๋าแล้วเปิดเนาะ แล้วก็มีเนี่ยรีโมทโดรนโดรนอะไรเงี้ยไว้ตรงนี้หมดเลย สรุปนะคะ คนที่เหมาะกระเป๋าใบนี้ก็คือ backpacker นะคะ หรือว่าคนที่จะไปเที่ยวนะคะ เราต้องการขนของไปนะ ยี่สิบห้า ลิตร เฟนเดอร์คิดว่าก็เพียงพอแล้วนะคะ นอกจากคนที่ต้องการขนเสื้อผ้าเยอะกว่านี้ก็คือไปซื้อ สามสิบห้า ลิตรนะคะ ที่เฟนเดอร์ชอบเลยก็คือไอ้ข้างหลังตรงนี้นะที่เขาสามารถปรับให้รองรับสรีระเรา มันทำให้เวลาเราสะพายแล้วจะเป็น backpacker ได้ มันก็ต้องทำให้เราไม่เมื่อย ผ่อนแรงเราแล้วเราสบาย เออ อันเนี้ยทำได้ดี เฟนเดอร์ลองมาแล้วนะคะ เราสะพายตั้งแต่ในสนามบินจนแบบไปขึ้นเขาลงห้วยเราลองมาแล้ว คือมันหนักในการสะพายกล้อง มันหนักที่สะพายของ แต่มันเหมือนกับมันไม่ทำให้เราล้า เออ แล้วก็ข้อดีของมันคือเราคิดว่า Zip วาย เค เค อ่ะ ถ้าเราจะลงทุนกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะในราคาประมาณ range มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพันอ่ะเราคิดว่าใบเนี้ยน่าลงทุนด้วยวัสดุคุณสมบัติ แล้วก็functional ที่เขาให้มานะคะ Zip วาย เค เค เนี่ยดูออกเลยว่าจะไม่พัง ง่าย อย่างที่เฟนเดอร์เคยใช้มา <laughs> บางทีอะซิปมันก็จะเออมันก็จะแบบไปแล้ว หรือถ้าซิปมันไม่ไปอีตัวคองคองซิปเนี่ยมันจะไปก่อนเลยเราเราเราไปไปมามาเนาะแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือมันสามารถปรับ partition ไว้ได้ตามที่ทุกคนต้องการได้แบบบางคนต้องการใส่โดรนใหญ่กว่านี้ก็ปรับช่องปรับขนาดของที่ใส่ไปในกระเป๋าได้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปซื้อได้ที่ ZoomCamera นะคะ ร้านกล้องสีชมพูมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะสำหรับช่างภาพนักท่องเที่ยวนักเดินทาง อยากได้กล้องอะไรที่เราพูดว่าของที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้วันนี้เฟนเนอร์จากทาง ZoomCamera นะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ หรือทุกคนอยากบอกว่ากระเป๋ากล้องในดวงใจของทุกคนอ่ะควรมีอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เฟนเนอร์กับทาง ZoomCamera ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อยากสนับสนุนพวกเราก็อุดหนุนสินค้าพวกเราได้ที่ ZoomCamera ทั้งหมดทั้ง แปด สาขานะคะ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ ฝากร้านกล้องสีชมพูไว้ในดวงใจด้วยนะ